สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเย็บเชือกตุ๊กตานะคะ เชือกรัดซิ่นแบบตุ๊กตาด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นดอกไม้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นงานอีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่เราที่เป็นสินค้าที่ขายดีเหมือนกันนะคะ เราก็เอาเชือกที่เย็บดอกด้านหนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะคะมา แล้วก็ตุ๊กตาหนึ่งตัวค่ะ มาเย็บแบบนี้นะคะ เราจะเชื่อมต่อและให้ไม่เห็นปลายเชือกด้วยลูกปัด ที่เป็นรูค่อนข้างใหญ่หน่อยนะคะ ตัวนี้น่าจะลูกปัดจะเป็นไม่แน่ใจว่าจำไม่ได้ว่ากี่ กี่มิลนะคะ เราก็จะเชื่อมต่อด้วยเชือกอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ดึงให้เข้าไปข้างในตัวลูกปัดนะคะ ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็เย็บขึ้นเย็บลงนะคะ จนกว่าตัวเชือกแล้วก็ตุ๊กตาติดกันแน่นนะคะ ถือว่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราค่อยตัดด้ายออกนะคะ ตัวนี้เราจะเย็บขึ้นบนหัวของตุ๊กตา แล้วก็ไปที่ประมาณตรงข้อต่อหลังคอนะคะ เพื่อเก็บด้ายนะคะ แล้วพยายามดึงให้แน่นๆนะคะ แล้วก็เย็บสัก สามถึงสี่ รอบ เพื่อให้ตัวเชือกนี้ไม่หลุดง่ายๆเวลาใช้งานนะคะ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะสามารถนำเชือกตัวนี้ไปใช้มัดผ้าซิ่นหรือแทนเข็มขัดได้นะคะ ถ้ายังไงก็ลองฝึกทำกันดูนะคะ ตัวนี้ก็จะเรียกเรียกว่าเชือกรัดซิ่นแบบตุ๊กตาค่ะ